แค่ปากกาก็ได้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเยี่ยมพ่อเจ้าของล็อกของแท้เนาะ
อืม
ก็เพิ่นบ่สบาย
โอ้
ก็เลยได้มาเยี่ยมเพิ่นค่ะ
มันไม่แห้งหรือว่าขาดแจ็คนั่นเนาะ
ปากกาปากกาแล้วกระดาษนะ
มีของฝาก สบู่ยาสีฟันยาสายตา น่าจะกินได้เนาะเพราะเป็นอาหารเสริม บ่กินก็ให้แม่เพิ่นกิน อันนี้พอมียา
เราไปซื้อหมอ คลินิกก็มาขวดหนึ่งสี่ร้อยกว่าบาท
อันนี้ก็สี่ร้อยเก้าสิบเป็นอาหารเสริม
เอออาหาร
เดี๋ยวรอ
บำรุง
เสริม
ตัวเลขนะคะ
ร่างกายกับทุกส่วน สายตาก็สิแจ้งเนาะ ยาสีฟันกับสบู่เจ๊แดงนี่ล่ะ ค่ะ แล้วก็ขนม
อืม
นม ค่ะ
อืม
เอาไป
อืม
ช่วงเช้าเด้อพ่อเด้อสุขภาพแข็งแรง
อืม อืม
ค่ะ
รอเลขก่อนนะคะเด้อ
สาธุ
ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อมาเห็นได้เห็นก่อนหมู่เด้อ
อืม
นะคะ
หมู่บ้านว่าสิมาสี่โมงแลงกับเดือนสกาว
อืมทำคนเด้อ
ลบกล้องกัน
เดี๋ยว
ค่ะท่านผู้ชมฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตาม ทาง YouTube เนาะค่ะ
สวัสดีแฟนเพจ
ทางเพจก็เพจจริงด้วยเนาะ
คน
เจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆ สั่งซื้อครีมมาครีมจัดโปรลดราคา เบิดเขต เดือนนี้เดือนหน้าก็สิขึ้นพันสามแล้ว เสื้อแนวอันกล้องหนีบเสียมากก็บ่ได้ ลืมเอามา ไม่
อ่ะค่ะเองได้พ่อ
อืม
เลขพ่อเพิ่นนี่เป็นเลขล็อก เลขล็อกเลข
เขียนหลายตัวหลายตัว
เลขคำนวณ
เลขล็อกสถิติเข้ามาเป็นสิบงวดเด้ปี
อ๋อ ของ ของพ่อแม่ค่ะพ่อเลขล็อกเขามาตลอดเป็นบ่พ่อ
ก็เข้ามาดูอยู่นี่
ค่ะ
ช่วงว่าได้ช่วงว่าไม่แห้งเลยว่าเฮ็ด
อ๋อ
แต่ว่าให้ตายายมันไปซื้อ เนี่ยครูของกูมันก็ถืออยู่
อืม
ค่ะ
หนึ่งสี่ก็เข้าเก้าเจ็ดก็เข้าเนาะพ่อ
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่สบาย
คือว่าพ่อบ่ได้ให้ซั่น
ให้
อืม
ให้อยู่ให้
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ด
ให้เฮ็ดอยู่
อืม
อืมเพิ่นเฮ็ดอยู่หั้นบ่ได้โทรมากวนเพิ่น
อืม อ๋อ
เจ็ดแปด เขา
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่สบายหนักค่ะท่านผู้ชม
มันบ่เขาถ้าแปดสองแปดหนึ่งสองนะบ่เขา
ค่ะอ๋องวดที่ออกแปดหนึ่งสองนะคะ
เออบ่เขา
บ่เขาเนาะ
เพราะงวดที่แล้วเข้าบ่พอบ่เข้าแน่เนาะ สุดที่ให้
แม่นบ่มีบ่เขานะ
มีแต่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหยังบุ
เพราะมัน ฟ้าวๆนะเจ้าก็โทรมาเลย
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองนี่ล่ะคันแม่น
ค่ะ
เจ็ดห้าบ่มี
เลขล็อกของพ่อนี่มีจักตัวค่ะ
ท่านผู้ชม
ประมาณจักตัวพ่อ
ประมาณที่ เพื่อตัวได้นะมึง
ให้เลขสามตัวนำบ่พ่อ
เออนี่สามตัวนั่น
งวดนี้สิบ่ถือซะบ่เลขสามตัวพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวสกาวสิเขียนตัวเลขให้เบิ่ง
ลองมือให้มันเขา อ่านเป็นยังไง
เอาว่างไว้เขียนนำแน่ อันนี้คือล็อกของแท้บ่พ่อ
เขียน
ของแท้
ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้
โอ้ล็อกล็อกของแท้
ค่ะ
ล็อกของแท้
แสดงว่าปีหกหกนี่รุดงวดเดียวตัวนี้รุดงวดหนึ่งแปดสองบอก
แม่น
เยอะ
ถูก
หนึ่งแปดสองหรือหนึ่งสองแปดนี่นะ
ถูกมาสิบกว่างวดเนาะ
แปดสองหนึ่งแปดหนึ่งสอง
ตอนเฮ็ด
แปดหนึ่งสอง
เออเจ็ดแปดหก
ผิดงวดเดียว
ตอนเอาน้ำเพิ่นที่แรกนั่น
ครับ
เอาลงคลิปบ่บ่ได้ซื้อบ่ได้สนใจเด้เอาลงคลิปซื่อๆ
ล็อกของแท้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดือนสกาวแชร์ให้เบิ่งตัวเลขนะ
อืม
บ่สนใจคนก็บ่สนใจเพราะว่ามันหลายตัว
ล็อกของแท้ วันที่สามสิบนะคะ
ไม้ตัวนี้
บัดนี้มันเข้าดูหลายมันสนใจ
มันก็เข้าขมวดตรงนี้
เข้าทุกงวด
ผู้คอยไป
มันสิเขียนให้ค่ะท่านผู้ชม
ซื้อนี่ในเงินล้านเนาะ
ค่ะ
โอ้
เงินเป็นล้านนี่คอยมาซื้อคอยมา
มีเงินเป็นล้านแล้วนะ
ปาด
เนี่ย นี่เลยนั่งนี่ยังขามันจะไม่หมด
มันกลับบ่พอเลยตัวเลขพ่อกลับบ่กลับอยู่แมันบ่ค่ะ
ครับครับ อืม
บนล่างพร้อม
อ๋อแต่ว่าพ่อกับที่พ่อบวกบวกให้คือเน้น
ตัวนี้มันก็ตัวเชื่อมาบวกกันละ
เครื่องหมายบวกเนาะพ่อ
ตัวนี้
อ่านอยู่
เดี๋ยวเดือนสกาวสิเขียนตัวเลขให้เนาะค่ะ เดี๋ยวเอฟ
บ่ให้เพิ่น
ซี รอก่อนเนาะ
เดี๋ยว ล็อกของแท้ซื้อเพิ่นสายยาเพิ่นใส่จังซี่บ่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ล็อกของแท้
แม่น
ค่ะ
อันอ๋อขีดกากบาทนั่น
เอากระบาดไว้อยู่
หกเจ็ดบ่พ่อ หกเจ็ดบ่
เออ ตัวนี้ตัวเก่งของมึง
อืม ตัวเก่งกว่าหมู่หกเจ็ดเนาะค่ะ
แล้วก็เลขสามตัวมีเลขสามตัวนำมาตัวหนึ่งเนาะ
เออมีสามตัวอยู่
ค่ะ ให้ออกให้ถึงเด้อให้ เอฟ ซี มันมันมันเด้อ
อืม
ขอให้ออกแถวสุดท้าย
ขอให้ออกสามตัวนั่นแหละสามตัวตรงนั่นแหละ
นะ ถือว่าทั้งสองแถวเนาะแถวละตัว
ค่ะ
อืม
ขอให้ออกตัวเก่งพ่อซื้อไว้แล้ว
เออ
ศูนย์ห้า
ใจเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชมแป๊บนึง
เฮ้ย
เขียน เขียนเอาก่อนเนาะ
เขียนเอาลง
นี่นะคะบอกของแท้
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไอ้
โอ้ของเดือนสกาวคืองามเด้ เน้นที่
เอาเขียนผิดตัวนี้
หกสอง
โอ้เพิ่นให้สี่หาเขียนสี่หกมันสิออกดีดีวะเนาะ
เน้นที่หกเจ็ด
เพิ่นให้สี่หาใน เอฟ ซี
เน้นที่สี่สอง แล้วก็ให้เลขสามตัวนำค่ะท่านผู้ชม มันซื้อไว้แล้วบ่
นี่ละวงให้
เน้นที่หนึ่งเจ็ดด้วยเนาะพ่อ
อืม
อยู่ใส่ละหนึ่งเจ็ด ก่อยคือบ่เขียนบัดนี้
เลขมีจะคู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอแป๊บหนึ่งนะคะในในแฟนเพจนะคะรอแป๊บหนึ่งของสีเขียวค่ะ จะถูกจะได้มีเงินกลับบ้านปีใหม่นะคะเนาะขอให้ถูกเนาะพอเนาะงวดนี้เนาะจะได้มีเงินกลับบ้านปีใหม่
นี่ก็สองเจ็ด สอง
เอฟ ซี คอมเมนต์ในเพจ
เลขสิบสองคู่
นะคะสิบสองชุดบอก
อืม
สิบสองชุดกับบอะไร
ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามหก
ก็สามตัวชุดหนึ่ง
เลขสามตัวมันบ่ได้
หกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเจ็ด
ค่ะ
มันมีอยู่
หนึ่งเจ็ด เดี๋ยวจังเบิ่งเจ๊แดงอ่านเหมือนกันเที่ยมันผิด
เลขสองมันก็มีซ้ำ
สี่ห้าหกสองสี่สองเก้าสองเก้าสี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวค่ะแถมมาที่สามตัวตรงนะคะ
อ่าเลขครับ
แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่า เอฟ ซี เบิ่งเด้อนี่เด้อเพิ่นเขียนให้แล้วมันตรงกันบ่ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะนี่ล่ะค่ะมีประมาณนี้ล่ะเดี๋ยวผู้เฒ่าเพิ่นสิบ่เห็นเอ้าซูมให้เบิ่งตรงๆนี่ลายมือเพิ่นให้มา
กากบาทเพิ่น
นะคะ ตัวที่เป็นกากบาทนี่ไอ้ตัวนี้
คือตัวเน้น
นะคะ คือตัวเน้นเนาะ
หกเจ็ด
นะคะ นี่อ่ะแคปหน้าจอไป
หกสอง
เจ้าจับยังอีกล่ะ
สี่สองหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกสองสี่สองค่ะ
นี่ค่ะ ส่วนมากตัวเด่นเขาอ่ะพ่อ
เอา
ตัวเด่นเขา
อืม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
เข้าตัวเน้นแหละที่เฮ็ดมานะ
เลขล็อก เดี๋ยวเดสกาวสีเอาใส่นั่นเพราะว่ามันมันติดไทย
ส่วน แต่ว่าส่วนใหม่เขาตัวเน้นติ
บริไทยหนาเพิ่น
เลขก็บ่ได้หลายคู่เด้อล่ะ
นะคะบริไทยหนาเพิ่น
สี่คู่ตัวเน้น
ให้ถูกจะได้มีเงินกลับบ้านปีใหม่ทุกคนปีใหม่นะคะรอเลขมาเร็วมาเร็วของแท้สีเขียวค่ะขอบคุณมากค่ะของแท้สีเขียวเหรอคะเลขมาเร็ว
บ่แม่นสีแดง
ถ้าเป็นสีเขียวเดี๋ยวติดตามในช่องช่องเพจเดือสกาวและก็ช่องเดือสกาว Channel ว่าเป็นม้าเร็วจะเป็นสีเขียวหรือเปล่านะคะ
มาเร็วสี่สองกับเจ็ดสอง
ฝากติดตามด้วยว่าใครเห็นม้าเร็วสีเขียวช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปก็แล้วกันเอาสลับตัวเลขแนวทางเลขล็อกของแท้มากแหละค่ะ
เลขติดบ่พ่อ
สามห้าหกเขียนไปมึง
ติด
เลขติดสามห้าหก
อืม
เอาเดี๋ยวเข้าไปกัน
อืม
ตัวจับมันเอาตัวอื่นไปจับบ่พ่อ
เอาเอายังไปใส่รถสามตัว
อืมถ้ามีตัวเด่นก็มาใส่เลยแม่นบ่
ไม่ทำไม่เอา
สี่สามสี่ห้าสี่หกนั่นน่ะเนาะหก
เอานะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก็แล้วกัน
สามหก
สำหรับคลิปนี้เดอะสกาวขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
บ่ผิดจักเที่ยซุ่มทำ
บ่ค่ะ
อืม
สามตัวนี้บ่ผิดจักเที่ยเอ้า
สิบกว่างวดแล้ววะ
สวัสดี
สิบกว่างวดว่าสิผิด
สวัสดีค่ะ
จ้า
บ่ดีแม่
จ้า
เอ้ยวันผ่อนสมบูรณ์เบิดซุคนอยู่ตัวนี้ เอา เพชรพารวยมีตัวติดนำเด้อ
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง
ว่ามันค่ารับ
บ่ผิดจักเที่ยบ่ทันผิด
เบิ่งออกจะ
บ่รู้แล้วเงิน
จักเที่ย
เขียน
สี่แสนห้าแสนหมดล่ะ
กลับทางอ๋อเหม็นกลับทางเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
ป่วยของวัดนั่นน่ะว่าไง
เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวมาเบิ่งน้องกัน
ท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีด้วยๆถูกหวยไปนำกันล็อกของแท้
บิด
ตามถึงที่
บินหน้า
นะคะ
บินหน้า
เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะ ตัวเน้นตัวหนักก็คือหกสองสี่สองหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดอ๋อ
เน้นหลายสิ
เจ็ดเนาะก็เข้ากันกับของเจ๊แดงอยู่ถ้าเจ็ดก็มีหกเจ็ดหนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดเนาะแล้วก็
มันเข้าอยู่ติเจ้าไปงวดก่อนมาถึงอยู่บ่
เข้าเข้าสี่สอง เข้าสี่สองเก้าสองเก้าสี่แม่ที่ซื้อไว้แล้วก็ หนึ่งเจ็ดนี่แล้วบ่เข้า กับหกเจ็ด เข้าที่แถวปีละสี่ห้า สี่สองเก้าสองเก้าสี่นี่นะจัดหนักไว้ละแม่ เอาขอให้ถูกรวยๆไปนำกันสิออกตัวตัวนี้ล่ะตัวที่ตรงกันนี่แหละ เอาท่านผู้ชม เอ่อ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สั่งซื้อครีมมาได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์แค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้คนทำงานเนาะคะ ก็ขอลาพ่อเพิ่นจะกลับขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ
สาธุ
ขอเหนือสิ่งอื่นใดสุขภาพแข็งแรงอายุยิ่งยืนนานตุ้มลูกตุ้มหลานไปดนๆเป็นความกำลังใจ
ยกมือ เอาค้อนละค้อนนะเอ
เป็นความกำลังใจให้ลูกให้หลานเด้อพ่อ
อ จ้าจ้าจ้า
พ่ออยู่นำแม่อยู่นำลูกหลานเขาก็อบอุ่นใจเนาะ
จ้า
คันขาดคนใดคนหนึ่งไป แต่ว่ามันมีผลประโยชน์อยู่ลูกหลานอยากไปทางใดก็ได้ไป
อ่า
เอ่อมีผู้อยู่เรือนให้
อ่า
อุ่นใจ เอาท่าน อวยพรให้พ่อเพิ่นแข็งแรงค่ะท่านผู้ชม
เนี่ย
สุขภาพดีรวยๆเฮงๆ
คน
ตลอดไปนะคะสาธุค่ะ
พ่อแม่ก็สมบูรณ์ครับไปว่ากลับขึ้นไปที่เขาละ
ค่ะ สาธุค่ะพ่อ